ถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่คุณก็จะได้เป็นใหญ่ถ้าคุณคิดอยากจะเป็นอะไรคุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้นนกทำรังให้ดูไม้ข้าเลือกนายให้ดูน้ำใจผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุดผู้ที่เล็กที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุดผู้ที่มีเกียรติ คือผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่นเพราะแสวงหาไม่ใช่เพราะรอคอยเพราะเชี่ยวชาญไม่ใช่เพราะโอกาสเพราะสามารถไม่ใช่เพราะโชคช่วยดังนี้แล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้มาณะตน